ตื้นตันจนไม่อยากเรียกให้กลับมานั่ง
เอาละครับและนี่นะฮะคือแฟชั่นโชว์นะครับจาก ซี ที เอ็ม โอ Only Lucky และนี่คือทั้งคนหล่อทั้งหมดของเราในค่ำคืนนี้ขอเสียงอีกครั้งหนึ่
เย้
ง เย้
เชิญคนหล่อทุกท่านนั่งประจำที่ค่ะ
เชิญทุกท่านได้เลยนะครับ
คุณบอยนะคะ
ถูกต้องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับถึงภารกิจต่างๆนะครับที่พวกเขาจะทำเพื่อ่ชาติศาสตร์แล้วก็กษัตริย์นั่นเอง
ใช ธันวา ธันวามานี่ลูก
นะครับ
พอสมานี่ลูก
คุณเคนภูมิภูมิครับ
หมากบอย
คุณมาริโอครับเชิญครับ
พี่ พี่ผู้พันเชิญนั่งค่ะ
เชิญครับ
บี้นั่งลูก
เดี๋ยวก่อน พี่โอปอ
ว่า
ถ้าเกิดจะเขินขนาดนั้นเลื่อนเก้าอี้มานั่งข้างหน้าตรงกับผู้พันเบิร์ดเลยไหมล่ะ
ฉันเขินมาก
เออ
สวัสดีค่ะคุณบอยและขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มหล่อในโครงการของเราค่ะ
นะครับ เย้
พวกเขา
ครับ
ไม่ใช่แค่หล่อนะคะไม่ใช่แค่มีบทบาททางสังคมแต่ทำอะไรเพื่อสังคมด้วยค่ะและโครงการดีๆแบบนี้นะคะได้รับการผลักดันจากบก.สาวสวยของเราพี่อ๋อง
ใช่แล้วครับ แน่นอนครับคนหล่อขอทำดีนะครับปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้ว
ใช
สี่ปีที่ผ่านมาครับทำความดีไปมากมายเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะฮะกับบกสาวสวยของเราสักนิดหนึ่งครับว่าปีนี้มีที่มาวัตถุประสงค์อย่างไรรวมถึงจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคนหล่อขอทำดีนะครับขอเชิญพี่มนต์สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งพี่มนต์ครับ
่ ค่ะ ค่ะ และนี่คือพี่มนต์บกของเราค่ะ
คุณมนทิราภูปากน้ำครับ
ก็เอ่อเป็นที่ทราบกันนะคะว่า
ค่ะ
สำหรับโครงการคนหล่อขอทำดีของเราเนี่ยมีขึ้นเพื่อฉลองวันเกิดของสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยเราก็ขึ้นสู่ปีที่ สามสิบ แล้วนะคะศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าเอ่อถ้าเปรียบชาติเป็นบ้านเนี่ยศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยก็คือเสาหลักที่ทำให้บ้านของเราอยู่ได้อย่างมั่นคงแล้วก็ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ในโอกาสที่สุดสัปดาห์ก้าวขึ้นสู่ปีที่ สามสิบ นะคะ
ค่ะ
มนในฐานะตัวแทนของทีมงานต้องขอบคุณคนอ่านทุกท่าน แล้วก็ผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้โครงการคนหล่อของเราเกิดขึ้นมาได้จนปีนี้เป็นปีที่ ห้า แล้วนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้คือมนขอบคุณคนหล่อทุกคนที่ให้เกียรติแล้วก็เชื่อมั่นในสุดสัปดาห์นะคะ ทุกคนบางคนหลายคนเลยทีเดียวที่มาร่วมกับโครงการนี้มากกว่าหนึ่งครั้งแล้ว ก็หวังว่าวันเกิดของสุดสัปดาห์ปีหน้าและปีต่อไปเราจะได้ร่วมกันทำบุญด้วยกันอีกนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณมนทิราภูปากน้ำครับ
บกบหของเรานะคะ
ใช่แล้วครับผม
หลายๆคนอาจรู้สึกว่าชาติศาสตร์กษัตริย์เราเป็นคนตัวเล็กๆ เราทำอะไรได้บ้าง
ครับ
นี่คือตัวอย่างค่ะ เขาเป็นคนธรรมดาที่ก็ทำอะไรเพื่อเทิดทูนสถาบันทั้งสามได้เช่นกัน
ใช่แล้ว
เรามาเริ่มจากหนุ่มหล่อท่านแรก คุณบอยค่ะสวนแห่งชาติป่ากุยบุรี
ครับ
ครับผมโอ้โห
โครงการนี้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
นี่พี่แย่งพูดไปผมอุตส่าห์ท่องมาตั้งนานนะ
อ้าวเหรอ เอาใหม่เอาใหม่
ให้บอยพูดใหม่
เอาใหม่ออกคุณบอ
ครับ
ไม่เป็นไรโอเคมันใหม่เลย
ยคะโครงการที่รับผิดชอบนี่คือโครงการอะไรนะคะ
ครับผมก็เป็นโครงการเพื่ออนุรักษ์นะฮะเป็นการฟื้นฟูสภาพป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีครับผม
ครับ
โอ้ เป็นชื่อที่ยาว
ใช่
ใช่ฮะ
มันเกี่ยวกับอะไรพี่บอย
อ่าคือความจริงจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากผมว่าหลายๆคนนะฮะอาจจะได้เห็นข่าวตอนที่มีชาวบ้านนะฮะออกมาไล่ยิงช้างเพราะว่า
ค่ะ อืม
ช้างเนี่ยบุกเข้าไปทำลายพื้นที่ทำกินของชาวบ้านนะฮะเพราะว่าแต่ว่าเหตุที่ช้างเนี่ยบุกเข้าไปเพราะว่าช้างเขาขาดอาหารนะคือในป่าเนี่ยมีอาหารน้อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็เลยโครงการนี้เนี่ยก็คือเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้มีการปลูกสับปะรดนะครับก็คือสับปะรดเนี่ยจะเป็นสับปะรดที่เกรดไม่ต้องดีมากแต่ว่าเป็นเกรดที่ช้างทานได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นการเพิ่มอาหารให้กับสัตว์ป่าเพื่อให้สัตว์ป่าเนี่ยไม่ต้องเข้ามาทำร้ายคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะคือเป็นโครงการตามพระราชดำริซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแรกนะคะ
ถูกต้องนะครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มครับอย่างที่พี่มนต์บอกไปครับว่ามีหลายท่านตรงนี้ครับเคยร่วมกับคนหล่อขอทำดีมาแล้วมากกว่าหนึ่งครั้งหนุ่มคนนี้เช่นกันครับนั่นคือมาริโอมาเลอร์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ๋อ
ของน้องโอเนี่ยนะครับจะเป็นโครงการนะครับชื่อโครงการอะไรครับ
โครงการกล้าดีครับของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงครับผม
ใช่แล้วนะครับซึ่งออกแอบสืบมานะครับทราบว่าโครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากเเพื่อมาเยียวยานะครับในส่วนของมหาอุทกภัยครั้งที่ผ่านมาแล้วก็สร้างปัญหามากมาย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อยากให้โอเล่าให้ฟังนิดนึงว่าโครงการนี้ครับ
ในโครงการนี้นะฮะก็เป็นโครงการที่โอจะไปช่วยชาวบ้านนะฮะก็ ในในโครงการเนี่ยจะมีสามพร้อมด้วยกันนะพี่คือพร้อมกินพร้อมปลูกแล้วก็พร้อมเพาะฮะ
ครับ สามพร้อมนั่นเอง
พร้อมพร้อมเพาะเพาะเหมือนเพาะปลูก
ครับผม
ใช่ครับพร้อมกินนี่ก็คือเราจะเอาพวกอาหารแห้งฮะแล้วก็พวกเครื่องปรุงแห้งไปช่วยชาวบ้านชาวบ้านก็จะได้ปรุงอาหารได้เลยฮะแล้วก็พร้อมปลูกเนี่ยเราจะเอาเรื่องของต้นกล้าพวกต้นกล้าอะไรต่างๆเนี่ยไปช่วยชาวบ้านฮะก็เอาไปให้ชาวบ้านก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็แกะแล้วก็ปลูกได้เลยฮะแล้วก็พร้อมเพาะก็คือเมล็ดพันธุ์ครับพี่อ๋องครับเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปให้ชาวบ้านชาวบ้านเขาก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยก็คือ
ครับ
ไปถึงก็ปลูกได้เลยแล้วก็มีมีเมล็ดพันธุ์หลายชนิดให้กับชาวบ้านด้วยเพราะว่าบางทีบางที่เนี่ยที่ดินหรือว่าหน้าดินไม่เหมือนกันเขาก็จะมี
ครับ
หลายอย่างมีสามอย่างด้วยกันครับ
ใช่ นะครับอันนี้เนี่ยคือเรียกว่าไปสอนเขาให้เขาช่วยตัวเองได้
ค่ะ
ให้เขาช่วยตัวเองได้คือเราเอาเอาอะไรที่ให้เขาไปทำเองด้วยครับแล้วก็สามารถแบบช่วยเหลือได้แบบยั่งยืนครับผม
นะครับ ครับผม ก็คือตามรอยแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย
ใช่ครับพี่อ๋องครับ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่เราจะไปช่วยฟื้นฟูไปให้ความรู้ครับเกี่ยวกับประชาชนให้เขาสามารถช่วยตัวเองต่อไปเป็นการฟื้นฟูอย่างยั่งยืนด้วย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะหลังจากมาริโอแล้วนะคะ
นะครับ
ครับ
ครับ
ลูกมาอีกหนุ่มหล่อหนึ่งค่ะคุณน้องขาอันนี้มาเป็น
ผม
มาเป็นคู่เลยนะครับนั่นคือน้องเคนภูมิภูมิและน้องธันวานั่นเองครับ
คู่
ครับผม
อันนี้เป็นโครงการที่ทำคู่กัน
แล้วนะ แล้ว ค่ะและนั่งไกลกันด้วยนะคะลูกโครงการนี้คือโครงการว่า
นะครับครับผม
ปลูกต้นรักและยางรักครับผม
เออ
เปลูกต้นรักและยางรักนั่นเองครับ
ชอบที่น้องทำหน้าเขินด้วย
ถูกต้อง นะครับอ่ะโครงการนี้พูดถึงอะไรไว้บ้างครับ
ครับจริงๆเนี่ยต้นรักเนี่ยเหมือนจะแบบหายไปจากประเทศไทยเยอะครับผมเราก็ควรที่จะแบบรักษาไว้เพราะว่ามันมีประโยชน์มากยางของต้นรักเนี่ยจะเอาไปบูรณะแบบพวกโบราณวัตถุได้แล้วก็พวกเรือพระที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับผม
เราก็เลยต้องปลูกไว้
ต้องเรียกว่าเป็นเป็นคล้ายกับเหมือนกาวแต่เป็นกาวที่ทำมาจากธรรมชาตินะครับครับ
ใช่จะเป็นกะใช่ครับผม
ครับผม
ธันวาครับ
ครับผมต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการของพระราชดำรินะฮะที่ปลูกฝังให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์ต้นรักเพื่อยางรักนะฮะครับผมแล้วก็
ครับ ครับ
ซึ่ง ภารกิจที่ผมกับเคนไปเนี่ยก็คือที่ สันกำแพงอำเภอสันกำแพงนะฮะแล้วก็
ครับ
มาหยุดจ้องเพื่อนลูกจ้องเพื่อนทำไมลูก
อำเภอ
ทำไมครับโอ้
นางหงายหน้ามาจ้องกันอย่างเงี้ย
เขาก็ศึกษาไง
ธันวาก็เขิน
แชร์แชร์
ครับ
ค่ะลูกอย่าท้อ
แชร์กัน
แล้วก็
ลูกอย่าท้อต่อเลยลูก
ครับผมอ่ะแล้วก็ไปที่อำเภออมก๋อยนะฮะที่จังหวัดจังหวัดเชียงใหม่
ครับ เชียงใหม่
ครับผม
ครับซึ่งสิ่งที่เขาจะไปทำกันเนี่ยนะครับก็คือจะไปสำรวจครับหาพื้นที่ที่มีต้นรักไปสอนประชาชนนะครับถึงวิธีการเก็บยางรักอย่างถูกต้องเพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนั่นเองซึ่งก็ดำเนินตามรอยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะภารกิจที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะอยู่ใน
นะครับ
part เพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
ครับ
จะเห็นได้ว่า พระมหากษัตริย์ของเราหรือพ่อหลวงของเราเนี่ยนะคะ รวมทั้งพระราชวงศ์นะคะ ท่านพยายามบำบัดทุกข์แล้วก็บำรุงสุขนะคะ ผ่านโครงการตามแนวพระราชดำริทั้งหมดทั้งมวลปอเชื่อว่าถ้าคนไทยลองศึกษานะคะ
ครับ
และปฏิบัติตามนั่นก็ถือว่าเป็นการเทิดทูนสถาบันอีกทางหนึ่งนะคะ
ถูกต้องครับ
และมาถึงอีกหนึ่งสถาบันค่ะพี่อ๋อง
ครับผมนั่นคือสถาบันศาสนานั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นภารกิจเพื่อศาสนานะครับอ๋องขออนุญาตเริ่มต้นด้วยพี่ใหญ่ก่อนเป็นใครเชิญคุณโอปอครับ
ค่ะ พี่ผู้พันค่ะ
เสียงอ่อนเสียงหวานนะครับ ผมให้คุณพูดได้แค่ประโยคเดียวเพราะผมจะดำเนินการต่อของผมเองนะครับพี่ผู้พันเบิร์ดครับโครงการที่พี่ผู้พันเนี่ยจะไปทำคืออะไรครับ
เราก็สืบเนื่องมาจากอุทกภัยครั้งที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นได้ว่าเราฟื้นฟูจิตใจได้นะครับแล้วเราก็ฟื้นฟูสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างเนี่ยได้
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่ผมจะพาไปเนี่ยผมจะพาไปฟื้นฟูในเรื่องของวัฒนธรรมที่มันถูกน้ำท่วมไปนะครับ
ครับผม
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
เพราะผมเชื่อว่าเวลามันถูกน้ำท่วมไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เขากำลังทำนุบำรุงกันอยู่แต่ว่ามันยากมากคือถ้าเกิดใคร เราเก็บของที่เรารักแล้วโดนน้ำท่วม
ครับ
การ์ดที่แฟนให้ นะครับหรือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาเป็นของขวัญวันเกิด
ครับ
แต่สิ่งที่ผมกำลังจะไปเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ของชาติ
ถูกครับ
ที่มันถูกน้ำท่วมไป มันฟื้นยากนะครับแต่ครั้งนี้ผมจะไปก็คือว่าผมได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์สุเนศชุตินทรานนท์นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์ จะเป็นคนนำทัวร์ไปนะครับแล้วผมก็ไปด้วยแล้วก็จะจัดทัวร์ครับไปที่วัด ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปแบบไปเช้าเย็นกลับ
ครับ
ค่ะ
นะครับส่วนจะได้กี่วัดเดี๋ยวอาจารย์สุเนศจะวางโปรแกรมทัวร์ให้
โอ้นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะค่ะ
ครับ แล้วก็เงินที่ได้จากการไปทัวร์ครั้งนี้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
รวมถึงบริษัททัวร์ที่เขาจัดเนี่ยเขาก็จะไม่คิดค่าอะไรเลยกำไรทั้งหมดเขาจะมอบให้กับวัดที่เราไป
ก็คือ
ค่ะ
อืม
นะครับมอบให้กับวัดที่เราไปแล้วก็ไปช่วยกันทำนุบำรุงศาสนาด้วยกันครับ
ใช่แล้วนะครับถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่นอกจากจะฟื้นฟูในเรื่องของโบราณสถานโบราณวัตถุแล้วฟื้นฟูเยียวยาจิตใจแล้วเนี่ยนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือการตอกย้ำจิตสำนึกว่าทุกอย่างที่เราพาไปมีความสำคัญต่อประชาชนชาวไทยอย่างมาก
ใช่แล้ว
ลืมลืมไปข้อนึงครับว่าของผมเนี่ยได้กำหนดไว้แล้วด้วยครับว่าเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่
ครับ
มีนาคม
พี่โอปอว่างไหมครับ
ว่างอย่างเหลือเชื่อ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเราจะไปร่วมฟื้นฟูกันหมากหลบลูกเดี๋ยวเราไปร่วมกันฟื้นฟู
ได้เลยครับนะครับแล้วก็ติดตามข่าวแล้วสามารถจองจองทริปครั้งนี้ได้ด้วยครับตอนนี้ยังไม่ได้
นะคะมาที่โครงการต่อไปค่ะมา
ครับ
คุณหมากคะ
ครับผมครับ
โครงการของน้องหมากคืออะไรคะ
โครงการของผมนะครับก็จะเกี่ยวกับศาสนาโดยตรงเลยก็คือ บวชสามเณร ฤดูร้อนครับผม
ค่ะ
ครับผมก็จะไป บวชที่ครับผม
เรา ให้กับเยาวชนที่อาจจะใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์
อ่าก็อยากให้ให้ให้เยาวชนไทยได้กลับมา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่
เอ่อปรึกษาคุณบอยปกรณ์อยู่เหรอคะ
เขาอยากให้อยากให้เห็นความสำคัญกับกับกับศาสนาครับผมแล้วก็แล้วก็อยากให้ทุกคนมีสติมากขึ้น
ค่ะ เนาะเป็นอีกหนึ่งการทำนุบำรุงพุทธศาสนาถือเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของพุทธมามกะ
ถูกต้อง ใช่
ครับ
นั่นคือหน้าที่ที่น้องหมากจะสืบสานต่อไปนะคะ
แล้ว ถูกต้องนะครับ
เลิศเลอค่ะ
บางคนเนี่ยเป็นเด็กเกเรเนาะพี่หมากเนาะนะ
อ่าใช่
ใช่
ครับพอแล้วก็พยายามใจในการได้
ใช่ใช่ก็จะทำให้ช่วยมีสมาธิทำให้ช่วยมีสติมากขึ้นครับผมจะได้คิดอะไรได้ครับผม
ครับ ถูกต้องนะครับ
นะคะขอบคุณน้องหมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ไปอีกโครงการหนึ่งค่ะพี่อ๋อง
มาถึงอีกหนึ่งหนุ่มครับที่เคยร่วมกับโครงการคนหล่อขอทำดีมาแล้วนะครับคุณบี้สุกฤษฎิ์นั่นเอง ครับ คุณบี้ครับ ผมเนี่ยนะฮะได้รู้ว่าคุณบี้จะไปเผยแพร่ธรรมะผ่านหนังสือธรรมะ
ครับผม
ยังไงครับมันเป็นยังไงโครงการนี้ครับ
คือสืบเนื่องมาจากนะครับ คือคนเราเนี่ยบางครั้งอาจจะมีความขัดแย้งซึ่งกันและกัน
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็น ตัวเราเองกับคนใกล้ตัวกับเพื่อนกับแฟนหรือกับครอบครัวนะฮะจนเป็นถึงปัญหาใหญ่หมายถึงอาจจะมีปัญหาระดับชาติที่มีความขัดแย้งกันบ้างนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วผมก็ได้ไปอ่านหนังสือของท่านปิยะโสพลนะครับท่านท่านเป็นพระจำวัดอยู่ที่วัดพระรามเก้า
ครับผม อืม
ท่านเขียนหนังสือชื่อว่าอภัยทาน แล้วก็หนังสือนี่อ่านแล้วดีมากท่านกล่าวไว้ว่า ภัยที่คนอื่นสร้างขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ร้ายแรงเท่ากับภัยที่ตัวเราสร้างขึ้นเอง
ถูก
นะฮะแล้วก็บางครั้งเนี่ยเวลาเราให้เนี่ยมันคือการสูญเสียเราให้เงินเราเสียเงิน
ครับ
ให้เสื้อผ้าเสียเสื้อผ้าให้ทรัพย์เสียทรัพย์
ครับ
แต่การให้อภัยเนี่ยเราไม่ต้องเสียอะไรเลยแถมยังมีความสุขกลับมาด้วย
ยกระดับจิตใจเราด้วยนะครับ
ครับ
เป็นมุมมองที่เฉียบขาดและแหลมคมมาก
อ่าใช่ ผมก็เลยจะหยิบเอาหลักธรรมะในหนังสือนั่นนะครับ
ครับ
มาบางส่วนเกี่ยวกับเรื่องอภัยทานแล้วก็จะไปหยิบจากหนังสือนู้นหนังสือนี้หนังสือต่างๆเอามารวบรวมกันนะครับเป็นเล่มแล้วก็จัดจำแนกแจกจ่ายนะฮะไปตามสถานศึกษาต่างๆตามวัดหรือสถานที่ราชการต่างๆหรือว่าผู้คนที่สนใจว่าการให้อภัยทานเนี่ยสำคัญยังไง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ
เช่นครับ
อย่างเช่นพี่โอปอ
ค่ะพี่
ไปขโมยข้าวที่บ้านผม
พี่รู้เรื่องนี้เหรอ
ครับผมรู้สึกโกรธและผูกใจเจ็บและเครียดแค้นเหลือเกิน
ว่าทำไม
มันแค่ข้าวเองนะ
ทำไมก็ถึงขโมยข้าวบ้านผมไปทุกครั้งเวลาเห็นพี่โอปอออกทีวีหรือใครพูดถึงพี่โอปอผมเจอ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บปวด
เจอ เจ็บมาก
ครับ
รู้สึกเจ็บมากนะฮะมันจะรู้สึกเครียดแค้นและพยาบาทในใจ
ครับ
นั่นคือ
ข้าวเนี่ยนะข้าวเนี่ยนะ
ครับ
อ่า
สมมุติว่านั่นนั่นคือภัยที่เราสร้างขึ้นเอง
ถูก
นะฮะแต่เมื่อเรารู้สึกว่าเราให้อภัยพี่โอปอไม่อยากจะเครียดแค้นพยาบาทและไม่ถือเจ็บพี่โอปอแล้ว เวลาครั้งต่อไปใครพูดถึงพี่โอปอเนี่ยเราก็จะมองแต่มุมดีๆว่าเออเฮ้ยพี่โอปอเนี่ยเขารู้สึกว่าดำๆอวบๆน่ารักดี
อ่า
เห็นไหมฮะ
ให้ฉันขโมยข้าวเหมือนเดิมดีกว่าฉันขอกลับไปขโมยข้าว
นี่คือยกตัวอย่างง่ายๆเล็กๆน้อยๆ
ยกตัวอย่าง
แต่ก็
ครับผม
ก็คือ
เป็นเรื่องดี
ถ้าผมเป็นคุณโอปอผมเข้าบ้านคุณได้ผมไม่ขโมยข้าวหรอกผมขโมยคุณนั่นแหละ นั่นไง
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เห็นใช่ไหมครับว่ามีการ support ซึ่งกันและกัน
ได้ ได้ยินใช่ไหมทุกคนได้ยินใช่ไหม
นะครับ
แม่
นะฮะผมชอบอ่ะมีการแบบปกป้องกันและกันดูกระหนุ่มกระหนิงครับ
ครับ
นี่ได้ยินใช่ไหมบอยได้ยินใช่ไหม
เออ
บอยว่าอย่างนี้เขาเรียกจีบปะ
พี่เขามีเมียแล้วครับ
ขอบคุณคุณบอยปกรณ์ครับ คืออย่างนี้ครับพี่โอปอครับผมเป็นเพื่อนสนิทพูดอะไรมากก็รักษาน้ำใจเพื่อนแต่น้องมันมองมาจากคนข้างนอกนะ
ค่ะ ค่ะ หล่อไม่ว่าดันมีศีลธรรมครบกันอย่างนี้ทางเราก็พูดยาก
ถูก นะครับอ่ะกลับมาเรื่องคุณบี้เมื่อกี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือจะรวบรวมคอนเทนต์ที่เป็นสาระประโยชน์เกี่ยวกับการอภัยทานมารวบรวมแล้วก็จะพิมพ์เป็นหนังสือแล้วแจกจ่ายนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะครับ
ค่ะ บอยไปเจอกันหลังเวทีหน่อยมะ ฉันผูกใจเจ็บบอยปกรณ์
อภัยทานสี่
ก็ได้
นะอืม
หลังจากผ่านนี้ไม่ต้องไปโดน ค่ะศีลธรรมศีลห้าเป็นเรื่องที่คนหล่อ concern นะคะ
ถูกครับ
ทั้งหมดนี่คือสถาบันเกี่ยวกับศาสนานะคะ
ใช่ครับ
มีอีกหนุ่มหล่อหนึ่งค่ะซึ่งถือว่าเป็นภารกิจสุดท้ายด้านศาสนาเป็นการไปร่วมสร้างกุฏิดินนะคะที่จังหวัดราชบุรีค่ะเพราะว่ากุฏิดินหรือว่าบ้านดินเนี่ยนะคะอากาศจะถ่ายเทลมจะเย็นแล้วก็จะช่วยเอื้อในการปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์นะคะหนึ่งหนุ่มที่ปฏิบัติหน้าที่นี้แต่วันนี้ติดภารกิจ
ครับ ใช่ครับ
ไม่สามารถมาร่วมงานได้ค่ะคุณณเดชน์ คุกิมิยะค่ะ
สวัสดีครับณเดชน์ คุกิมิยะครับ ครับสำหรับโครงการคนหล่อขอทำดีปีห้านี้นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับภารกิจของคนหล่อขอทำดีนะฮะผมก็ได้เข้าร่วมภารกิจตั้งแต่ปีที่สามครับซึ่งปีที่สามเนี่ยก็ไป ทำการอนุรักษ์พยูนกันส่วนปีที่สี่เนี่ยก็ได้ไปตักบาตรงานหนังสือที่จังหวัดเชียงรายกับท่านววชิรเมธีนะครับผมส่วนปีที่ห้าในครั้งนี้นะฮะก็ยังคงเป็นการทำภารกิจในด้านของศาสนาพุทธเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งครั้งนี้เราก็จะไปสร้างกุฏิดินนะฮะให้กับวัดที่ขาดแคลนที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมก็เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนนะครับผมแฟนๆนะครับคนไทยทุกคนนะฮะที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้าร่วมในกิจกรรมนี้ก็ลองติดตามรายละเอียดได้ที่ในsudsubda ดอท คอม นะครับผมเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ สิบสาม หนุ่มนะในการทำดีให้กับประเทศไทยกับศาสนาและกษัตริย์ในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ณเดชน์ คูกิมิยะครับ เรียกว่าพอคนทำดีหล่อและยิ่งทำดีนี้หล่อทะลุจอออกมาเหมือนกัน
จริงค่ะเขมรัตน์ค่ะ
นะครับ เอาละครับและนี่นะครับก็คือผ่านไปสำหรับ part ของไม่ว่าจะเป็นทั้งศาสนาแล้วก็เรื่องของชาตินั่นเองนะครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งสถาบันนะครับเอ่อนั่นคือสถาบันชาตินั่นเองนะครับกับหนุ่มคนนี้ครับโตโน่นั่นเองครับ
ค่ะ
โตโน่ครับ เกี่ยวกับสถาบันเรื่องของสถาบันชาติโตโน่เลือกโครงการอะไรมาครับ
เออโครงการครูปู่ซอโซอาสาครับ
ครับครูปู่ซอโซอาสาถ้าเกิดใครที่ติดตามงานเนี่ยจะรู้จักแต่อ๋องเชื่อว่าในที่นี้มีจำนวนเยอะเลยที่ไม่รู้จักอยากให้โตโน่อธิบายหน่อยหนึ่ง
ครับคือว่าจริงๆแล้ว ผมค่อนข้างจะชื่นชอบคนมีอายุนะครับก็เลยอยากจะร่วมงานกับ <laughs> ก็เลยได้ร่วมงานกับก็คือโครงการนี้เป็นโครงการสำหรับ คนผู้ใหญ่ที่เกษียณแล้วนะครับแล้วก็มีเวลาว่างอยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็เลยเอาเวลาว่างเนี้ยไปสอนหนังสือให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสหรือว่าเด็กที่อยากจะได้ความรู้ตามสถานที่ที่ความช่วยเหลือเข้าไปลำบาก
ครับ ครับ ชุมชนแออัดอย่างนี้ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับซึ่งตัวผมเองจะเข้าไปในชุมชนตึกแดง
ครับผม
ย่านบางซื่อครับครับผม
นะครับก็คือเข้าไปสอนนะครับบางครั้งเนี่ยน่าสงสารเด็กเหล่านี้เขาเลือกเกิดไม่ได้ครับอยู่ในชุมชนแออัดบางคนเป็นเด็กเร่ร่อนโตโน่จะเอาความรู้ผนึกกำลังกับครูปู่เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือกัน
ใช่ครับใช่
นะครับเอ่อแล้วคิดว่าโครงการนี้เนี่ยจะให้ผลดีกับตัวเด็กยังไงบ้าง
ผมคิดว่าคงต้องให้ผลดีแน่ๆครับเพราะว่าอย่างตัวเราเองเราก็รู้ว่าว่าเวลาไม่มีเงินหรือว่าลำบากเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วแล้วเด็กเขาที่เขาเข้ามาในโครงการนี้เขาก็คงจะลำบากเหมือนเหมือนกันนะครับแล้วการที่เข้ามาในครั้งนี้เขาก็ไม่ต้องเสียอะไรเลย
ครับ ถูก ครับ
นะครับแค่มีความใฝ่รู้แล้วก็อยากที่จะเรียนรู้พวกเราก็สามารถช่วยเขาได้ผมก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะเป็นโครงการที่ดีๆให้กับเด็กที่ที่ได้โอกาสโครงการหนึ่งครับผม
ครับ ครับผมและที่สำคัญที่สุดนะพี่โอปอนะ
ค่ะ
เด็กจะได้มากได้น้อยเนี่ยอันนี้ผมว่ามาทีหลังแต่สิ่งที่มาอันดับหนึ่งเลยก็คือโตโน่สามารถเป็นตัวอย่างและบอกได้ว่ายังมีกิจกรรมแบบนี้ที่สามารถทำให้เด็กๆเขาได้รับโอกาสมากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะถ้าพูดถึงเรื่องเด็กๆนะคะอีกหนึ่งหนุ่มหล่อที่อาสาทำความดีนะคะให้กับเด็กๆที่ขาดโอกาส
ครับ
และไม่สามารถมางานนี้ได้อีกเช่นกันนะคะแต่ว่านี่คืออีกหนึ่งหนุ่มหล่อที่มาร่วมทำความดีกับคุณป๊อกธนวัฒน์ค่ะ
ครับผม
สุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดีในครั้งนี้นะครับก็ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้รับเลือกให้มาเป็น สิบสาม หนุ่มหล่อ <laughs> ครับสำหรับภารกิจของผมเนี่ยก็คือ ผมจะไปสอนฟุตบอลเด็กแถวๆบ้านเพื่อให้เด็กๆได้ออกกำลังกายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวผมเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแล้วก็จะเห็นเด็กๆในชุมชนแถวๆบ้านเนี่ยมาเล่นกับผมตลอดผมก็ เลยอาสาที่จะไปสอนฟุตบอลเด็กเพื่อให้เด็กได้ออกกำลังกายแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อที่จะเขาจะได้ไม่ไปยุ่งกับสิ่งเสพติดหรือว่าเล่นเกมอะไรที่มันเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าไอ้ประโยชน์ตรงนี้น่าจะเป็นทำให้เด็กที่เป็นอนาคตของชาติเนี่ยได้ทำประโยชน์แล้วก็ได้ออกกำลังกายได้ทำความดีได้ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยก็เลยรู้สึกว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีอย่างหนึ่งฮะก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับกับกิจกรรมของผมกับนิตยสารสุดสัปดาห์นะครับคนหล่อขอทำดีครับผม
คุณป๊อปค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็จะไปสอนฟุตบอลนะครับเอาความถนัดของตัวเองเนี่ยไปเผยแพร่ต่อให้กับน้องๆนั่นเอง
จ้ะ ใช่ซึ่งเป็นการทำความดีง่ายถนัดอะไรเราก็สามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้นะคะ
ใช่แล้ว นะครับมาถึงอีกหนึ่งหนุ่มครับเป็นหนุ่มฮอตเลยทีเดียวนะครับน้องพอสรันนั่นเองครับ
จ้ะ
ครับผม
สำหรับน้องพอสนะครับน้องพอสจะไปร่วมโครงการปันความรักด้วยความรู้นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นโครงการดีๆจากร้านนายอินนะครับอีกหนึ่งธุรกิจในเครือบริษัทอมรินทร์นั่นเองโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับพอสครับ
ครับผม ครับผมใช่ครับ ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้คนไทยทุกคนนะครับรักการอ่านนะครับโดยการบริจาคหนังสือให้กับชุมชนหรือว่าโรงเรียนที่ขาดแคลนหนังสือครับผมใช่
ครับ ครับแล้วหลังจากที่มีการบริจาคหนังสือแล้วเนี่ยเรามีการกระตุ้นการอ่านยังไงบ้างไหม
กระตุ้นการอ่านแล้วครับผมว่าจริงๆเนี่ยการอ่านหนังสือเนี่ยมันได้หลายอย่างเลยนะครับผมว่าไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือแบบหนังสือเรียนอะไรก็ได้จริงๆแล้วอ่านหนังสือธรรมดามันก็ทำให้
ใช่ ครับ
ค่ะ
เราฝึกสมาธินะครับแต่ขออย่างเดียวอย่าอ่านหนังสือโป๊นะฮะ
อ่ะ
มันฟุ้งซ่านครับอย่างนั้นนะฮะมันฟุ้งซ่าน
ไม่แนะนำพอสไม่แนะนำ
พอไม่แนะนำ
ขอไม่แนะนำครับผมเคยลองมาแล้วครับมันไม่
เอ
เออ
ดี
อ
แล้วก็พลิกตัวมาอ่านหนังสือเป็นสาระ
อย่างนี้ ถู ก
ฉันประทับใจพอสรันจุดนี้
ผมชอบน้องเขาตรงนี้นะครับ
ครับผม
คนหล่อแนะนำมา
ครับ
ใช่แล้วบางพื้นที่ครับต้องการหนังสือจำนวนมาก
ค่ะ ใช
แต่ขาดโอกาสไปเราก็จะรวบรวมหนังสือโดยร้านในอินแล้วก็น้องพรเนี่ย
่ ค่ะ
ครับผม
นะครับจะจัดคาราวานกันไปเลยนั่นเองเพื่อเอาหนังสือไปมอบให้ถึงมือน้องเขาเลย
ใช่ครับ ลงพื้นที่เองครับลงพื้นที่เองด้วยครับไปบริจาค
ครับ
ค่ะ
เองด้วยครับผม
ใช่แล้วนะครับก็เรียกว่าเอาความรู้ไปมอบให้ถึงที่เลย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ผม
และอีกหนึ่งหนุ่มหล่อสุดที่รักของฉันน้องเป้อารักษ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อารักษ์ค่ะ
ครับผม
กิจกรรมที่เป้ต้องไปจัดการคืออะไรครับ
เออจะไปช่วยเหลือมูลนิธิ
ครับ
ช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยครับผม
ทำไม
บางทีก็เออน่าจะน่ารักดีแต่พอโตโตขึ้นเริ่มดุร้ายตามสัญชาตญาณก็เริ่มจะปล่อยปละละเลยมันทิ้งมันบางทีก็ถึงขั้นทารุณมันขังมันไว้ไงครับ
เกี่ยว โอ้
ก็จะมีมูลนิธินี้ช่วยกันเรียกว่าเอาเอาสัตว์ที่โดนทารุณทั้งหมดเนี่ยมาช่วยเหลือมาฟูมฟักเลี้ยงดูและปรับสภาพเพื่อให้สัตว์พวกนี้สามารถกลับเข้าไปใช้ชีวิตในป่าได้อย่างดีครับผม
ซึ่งไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยเนาะคะ
ไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับผมก็
สัตว์มันพูดไม่ได้อ่ะเนาะเราเหมือนกับไปกระตุ้นให้รู้ว่ามีปัญหานี้อยู่แล้วเราจะดูแลยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับก็ให้ให้คนที่ได้อ่านสุดสัปดาห์นะครับผมเออเข้าใจว่าเฮ้ยมัน
ค่ะ ปอก็คือรับผิดชอบโครงการอนุรักษ์ป่าและอ่างเก็บน้ำยางชุมนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากความตั้งใจดีๆของสุดสัปดาห์และหนุ่มหล่อทุกท่านที่เราต้องรู้เรายืนยันว่าทุกท่านเนี่ยฮอตเวลาก็ไม่ค่อยจะมีแต่อยากมาทำอะไรสักอย่างนะคะเพื่อเชิดชูสถาบันของเราทั้งชาติศาสตร์กษัตริย์แล้วก็ปลุกจิตสำนึกให้ทุกคนรู้ว่า
ใช่ครับ
ทุกคนมีส่วนและทำได้เช่นกัน
และนี่คือหนุ่มหล่อครับที่จะมาร่วมทำความดีกันตลอดทั้งปีนี้เลยนั่นเองขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
และในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันถ่ายภาพค่ะ
ใช่ครับองขอกราบเรียนเชิญนะครับพี่มนต์ครับคุณมนทิราภูปากน้ำบรรณาธิการบริหารนิตยสารสุดสัปดาห์บนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับพี่มนต์ครับ
เรียนเชิญคุณออนทิราภาคสุวรรณนะคะผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ
ถือเป็นหนึ่งโครงการนะครับที่ทางนิตยสารสุดสัปดาห์นะครับ เชิญพี่มนต์เลยครับตรงกลางเลยก็ได้ครับพี่มนต์ครับ อ่าเดี๋ยวผมรบกวนตากล้องเนี่ยจัด composition นิดหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะและนี่คือตัวแทนนะคะสิบสามหนุ่มหล่อสิบสองภารกิจทำความดีค่ะ
รบกวน ใช่แล้วเดี๋ยวถอยหลังนิดนึงก็น่าจะดีนะครับ
ค่ะระวังตกเวทีนะคะ don't เครียด don't เครียด
ใช่แล้วนะครับ
หนุ่มๆเหล่านี้นะคะ
ใช่ครับ
จะมากระตุ้นค่ะเป็นพลังเล็กๆที่กระตุ้นให้ทุกคนมาร่วมกันรักสามสถาบันนะคะโอกาสนี้ต้องขอรบกวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน
ครับ
ร่วมนำไปเผยแพร่กิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับอย่างน้อยที่สุดครับเรามากระตุ้นจิตสำนึกกันยังได้เห็นอีกหลายกิจกรรมเลยครับที่ทำได้ง่ายๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะเอาล่ะและนะครับตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราคงได้ติดตามกันกับทุกความดีของคนหล่อของเรานะครับสามารถติดตามนะครับกิจกรรมของพวกเรานะครับได้ที่นิตยสารสุดสัปดาห์รวมถึงทางเว็บไซต์ด้วยsudsubda
ใช่ค่ะ
ดอท คอม นั่นเองครับ
ในโอกาสนี้ขอบคุณนิวโทรจีน่าค่ะ
ใช่แล้วนะครับร่มระวินครับ
Healthy Made นะคะสุขภาพที่ดีวันนี้กับสินค้าออร์แกนิกจาก Healthy Made ค่ะ
ยามาฮ่าใหม่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิโนโนหัวฉีดแชมเปี้ยนยูเอเสน่ห์ใหม่สไตล์ Smart ครับ
รถยนต์ Ford Fiesta ค่ะ
เสื้อผ้า ซี ซี ดับเบิล โอ ครับ
Dove ค่ะ
Smooth E ครับ
แว่นตาโอ๊คลี่ค่ะ
ตุ๊กตาหมีเจนนี่เฮาส์ครับและสุดท้ายขอขอบคุณศูนย์การค้าสยามพารากอนที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานแถลงข่าวกิจกรรมดีๆคนหล่อขอทำดีครั้งที่ห้าในปีนี้ครับ
และ และขอเสียงปรบมือกับหนุ่มหล่อทุกท่านบนเวทีค่ะ
เย้
ตอนนี้นะคะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามนะครับกิจกรรมดีๆนะฮะจากนิตยสารสุดสัปดาห์นะครับนิตยสารคุณภาพนะครับในเครือบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชนครับ
แต่ ค่ะวันพรุ่งนี้
จ้า
เรายังมีงานที่นี่อีกนะคะ
ถูกต้อง
กิจกรรมของเรายังมามากมายเพราะก้าวมาสู่ปีที่สามสิบของสุดสัปดาห์ค่ะ
และวันพรุ่งนี้ครับทุกท่านนะฮะจะมาช้อปปิ้งกันนะครับกับกิจกรรมที่หลายคนรอคอยแล้วก็เดิมเนินมาถึงปีที่ แปด แล้วกับ Shopping Market นั่นเองนะครับเซเลบริตี้จะเอาของมาขายมากมายเลยนะครับเรียกว่าถูกใจ fashionista ชาวสุดสัปดาห์อย่างแน่นอนนะครับและแน่นอนกับไฮไลท์ของเราครับนั่นคือการประกาศผลรางวัล สิบหก สาขารางวัลอันเป็นที่สุดแห่งปีอย่างงาน Smart Vote นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้ขอเสียงปรบมือกับหนุ่มหล่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณหนุ่มหล่อมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ เชิญพักผ่อนได้เลยนะครับ พี่โอปออยากไปส่งผู้พันเบิร์ดไหมครับ
ฉันรักผู้พันเบิร์ด
ทุกคนรู้
วันนี้